สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสร สตอรี่ fc.tp นะคะ วันนี้เราจะมาทำยำสาหร่ายน้ำจืดนะคะ ทุกคนที่ต้มอยู่ตรงนี้ก็คือใบมะละกอนะคะ ใบมะละกอที่เอามาต้มเอาน้ำมันนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีปลาเราก็ใส่ปลาไปด้วย ถ้ามีแล้วก็เอาเวลาเราต้มเรายกออกเราก็เอาสาหร่ายเขาใส่ลงไปต้มนะคะ ต้มตรงนั้นน้ำใบมะละกอมันจะมีรสขมนะคะรสขมแต่ทำให้อร่อยนะคะ ทุกคนมีรสขมแต่ถ้ามาใส่กับสาหร่ายนี่มันจะอร่อยมากๆนะคะ เครื่องปรุงที่เราใส่นะคะตะไคร้หั่นฝอยๆนะคะ หรือหัวหอมหั่น แล้วก็มะเขือขึ้นมะเขือเหลืองๆที่มันจะขึ้นๆหั่นแล้วล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็มีข่าบดให้ละเอียดนะคะ ใส่รวมลงไปตรงนี้ ใส่พริกป่นลงไปนะคะ แล้วแต่ความชอบว่าจะชอบแบบไหนนะคะ จะชอบให้มันเผ็ดขนาดไหนแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นยำสาหร่ายหรือตำเตาของภาคเหนือนะคะตำเตาของภาคเหนือก็คือ จะมีรสเผ็ดถึงจะอร่อยนะคะ ตรงนี้ยำแค่ถ้วยเดียวเองนะคะ นิดๆไม่ทำเยอะนะคะ สาหร่ายเราก็ต้มสุกนะคะ ทุกอย่างปลอดภัยนะคะ ทุกคนทุกอย่างปลอดภัย ตรงนี้ไม่ได้ใส่น้ำปลาร้าเฉยๆนะคะ ใส่แค่น้ำปลาร้าถ้ามีปูนาเนี่ยปูนามาต้มแล้วก็ตำให้ละเอียดใส่ไปด้วยอร่อยมากเลยนะคะ ตรงนี้ไม่มีปูนานะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ตรงนี้นะคะ ก็ความอร่อยอร่อย จริงๆค่ะ เครื่องปรุงก็คือผักที่เอามาโรยก็คือใบสะระแหน่ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ ถ้าจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ใบสะระแหน่ต้องมีนะคะ ใบสะระแหน่ต้องมีต้องใส่เพราะความหอมอยู่ตรงนั้นนะคะ ฝากเข้ามารับชมคลิปด้วยนะคะ มายำสาหร่ายน้ำจืดด้วยกันนะคะ รับรองความอร่อยค่ะ อยู่ที่คนชอบเหมือนกันแหละ พูดไม่ได้ว่าความอร่อยมีมากน้อยแค่ไหน บางคนเขาก็ไม่ชอบกินเนาะ บางคนก็ชอบ อย่างครูพัฒน์นี่ชอบมาก เติมน้ำปลาลงไปนิดนึง ผงนัวลงไปอีกนิดนึง ความอร่อยอร่อยถึงมีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็โรยด้วยใบสะระแหน่นะคะ ทุกคนโรยด้วยใบสะระแหน่ใส่เยอะๆอร่อยนะคะ มีมะเขือไม่ใช่ มะเขือพวงที่ขมๆ อะ เขาเรียกอะไรอะ มะแว้ง มะแว้ง เออ ใช่ มะแว้ง หรือเปล่า ใช่ ใช่ มะแว้ง มะแว้งที่ขมๆ เอาโรยลงไปด้วยนะคะ แต่พูดถึงยำสาหร่ายนะ คือเจอของขมเนี่ยมันจะไม่ขมมาก มันจะทำให้อร่อยเลยนะคะทุกคน ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมยำสาหร่ายน้ำจืดหรือตำเตาของภาคเหนือนะคะ โรยด้วยมะแว้งนะคะ อร่อยค่ะ รับรอง ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ